สวัสดีค่ะ พบกับช่องหญิงน็อต Channel ค่ะ แล้วก็น้องทับทิมนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้กำลังจะอาบน้ำค่ะ <laughs> ทับทิมสวัสดีหน่อยค่ะ วาย วาย ทำไมหน้าหนูมอมแมมจังเลยคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพานุมาตรสวัสดีด้วยนะคะ แม่เพื่อนต้มน้ำให้เพื่อนอาบอยู่พี่น้อง ก็เลยอุ้มมาเล่นน้ำ <laughs> อุ้งดุงอะดึงดึงดึง สวัสดีหน่อยค่ะเร็ว <coughs> ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ไปกินข้าวกับทอดแมงกอกมา ฝนก็ตกเบิดมื้อเลยบาดนี้
โอ้เด็กน้อยกันนะ จนมันกันนะจนมันอยู่ไสว่า จนเด็กน้อยกันนะ
เอาอุ้มหนูหน่อยค่ะ จับหนูไว้หน่อยค่ะ จับหนูไว้หน่อยค่ะ <laughs> จับหนูไว้หน่อยค่ะ
ให้ได้ปะนี่
ดึงดึงดึง
ให้เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะลูก เอ๊ะเอ๊ะ
นอนเอาโอ้หลังจะหักบ่เนี่ย
มันอยากขั้นเนาะ
<laughs> หลังว่าสิหักบ่เนี่ย
ไป เออนั่นล่ะนอนนึงสั่นละ
เอ้ย ห้องผู้ใดวะ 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 สวัสดีนะคะคนเก่ง วาย ดึงดึงดึดดึงดึงดึด ใครเนี่ย ใครเนี่ย สวัสดีหน่อยค่ะ <laughs> ใส่ชุดสวยจังเลย มาแล้วป้อนอุ้ย
ปินทองเลยบ่ ปินทองเลยบ่ ปินทองเล่นบ่
ว้าว
ปินทองเลยบ่ อย่าปิ่นอีกนะพี่ตุลุยตุลุยตุลุยลงบอลเลยได้บัดนี้
เข้าใจไหมคะ หนูเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ทุจ้า อ่ะทุจ้าเร็ว ทุจ้า <laughs> อิหยังกัดตาหนูเนี่ยฮะ อะไรกัดตาคะ อิหยังกัดตาวะ เอาอะไรคะ จะเอาอะไรคะ เอาอยากมาอีกดีล่ะ เดี๋ยวเพื่อนก็ขวมไปอีก เฮ้ย
ขี่ม้า
เอาอย่ามาอีกดิล่ะ เดี๋ยวก็ขวมไปอีก ดูหน้าหนูสิ หน้าหนูเอา เช็ดกับผ้าปูที่นอนหมดแล้วเนี่ย หน้าหนูสะอาดแล้วเนี่ย จะร้องไห้แล้วเนี่ย เอามือปิดหูแล้วเนี่ย
มามามา มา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  ว่าไงหรอก กินกระโดด ก็กินกระโดดเนาะ ก็กินกระโดด
ดูผมหนูสิเนี่ย กระเซาะกระเซิงมากเลย
นี่ไปใส่ไปบุญ
หนูอยู่กับใครคะ
ไป
หนูอยู่กับใครคะ ไม่เอาค่ะ
นั่งลงมานี่นั่งลง นั่งลงกัน
อะจึงดึงดึด
นั่งลง
จึงดึงดึด โอ้ยยิ้มเลย อ๋อ ผู้ใดว่าหนูวะ
หวีหวี หวี หวี หวี
ใครว่าหนูเนี่ย
ไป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 
ใครว่าหนูคะ
ไป
บายบายก่อน
ไปไป
บายบายก่อนหันหน้ามาบายบายก่อน
เนเนเน เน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 
<laughs> หันหน้ามาบายบายก่อน
ไปไปเร็ว
บายบาย บายบายค่ะ ไปแล้วพี่น้อง ฝนตก น่ะ ไปไหนไม่ได้เลยฝนตกค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
จึง
<laughs> โอ้คือโดนอยู่จังสิ
หันละ